โคนต้นมันก็จะต่างกันเด้อ ถ้าไม่แน่ใจอ่ะอย่าเก็บมากินเด็ดขาดทุกคน เพราะว่ามันกินไปแล้วมันมีอันตรายถึงชีวิต สวัสดีค่ะทุกคน แพรวมาแล้ว มาอีกแล้วคลิปนี้มีสาระความรู้มาให้ทุกคนเด้อ เห็นแพรจิกลิกจอกหลอกมาหลายคลิปแล้วใช่ไหม คลิปนี้มานั่งคุยกัน อาจจะเป็นความรู้ให้สาวๆที่ชอบออกไปหาผักป่าหาของป่าอะไรงี้เนาะ เพราะว่าแพรเห็นเขามาโพสต์ถามกันหลายคลิปแล้วว่า มันจะมีต้นกระเทียมป่าใช่ไหม โดยเฉพาะต้นกระเทียมป่าเนี่ย มันจะมีคู่แฝด เดี๋ยวเราจะมาดูตอนแรก อันนี้จะมาดูกระเทียมป่ากันก่อนทุกคนว่ามันหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ขายอยู่ร้านเนาะ อันนี้แพรบอกเลยว่าขายอยู่ร้าน แพรไปหลอยของเจ้านายมาให้ทุกคนดูเด้อ คลิปนี้บอกเลยว่าไม่มีการลงทุนอะไรทั้งนั้น อันนี้คือกระเทียมป่าทุกคน สังเกตต้นมันจะเป็นสีขาวเนาะ ใบมันก็จะยาวๆเรียวๆ อันนี้ไม่มีดอกว่ะ เขียวมึงเดินไปดูที่ถาดอื่นมันมีดอกไหม หยิบมาให้กูต้นหนึ่ง เนี่ย โคนมันจะขาว อันนี้ไปดูต้นที่มีดอกมา เปลี่ยนมาให้กูอันหนึ่ง เปลี่ยนมา จะได้ไม่ขาดไง
อะไรต้นอะไร
เดี๋ยว แต่อันนี้กระเทียมนี่ไง ตรงเนี้ย กระเทียมป่า
ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเอาต้นที่มีดอกมาให้กูดู อันนี้จะเป็นกระเทียมป่าเนาะ ใบจะยาว แล้วโคนมันจะขาว แล้วก็กลิ่นมันอะจะเป็นแบบกระเทียมเลยทุกคน นี่ แบบนี้เนาะ แต่เดี๋ยวเขียวเอาต้นที่มีดอกมาให้ดูว่าดอกมันจะเป็นยังไง ส่วนอันนี้ทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันเลย คล้ายกันไหม ต้นเล็กกว่าหน่อยนึง
ต้นนี้ดอกไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี มีแต่ดอกดอกสตรอเบอรี่ได้ไหม
<laughs> มันยังไม่มีดอกแต่ดอกมันน่ะจะเป็นช่อเดียวขึ้นเนาะ ดอกมันจะเป็นช่อเดียวขึ้นหรอกเป็นสีขาว เดี๋ยวแพรจะแปะรูปไปให้ดูท้ายคลิปเนาะทุกคน นี่ ใบมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้ว แบบว่าเวลายิก มันจะเป็นกลิ่นกระเทียม กลิ่นกระเทียมเลย อันนี้คือกินได้ แบบเนี้ย แบบนี้คือกินได้นะทุกคน กินแล้ว
แต่ไม่กิน
ไม่ม่องนะ สำหรับคนที่ไปหาอยู่ในป่าเนาะ เวลาเห็นมันเกิดใกล้ๆกันสังเกตยังไง ต้นมันอะโคนมันอะจะขาวเนาะ แล้วก็จะขึ้นแบบว่า เนี่ย แบบเนี้ยกินได้ อันนี้คือกระเทียมป่า แล้วแบบนี้เห็นไหมทุกคน สมมุติว่าต้นที่ไม่มีดอกนะ คล้ายกันเปียบเลย บางคนไม่รู้ก็อาจจะแบบว่าเด็ดมากิน อันนี้กินไม่ได้นะทุกคน อันนี้คือ ดอกไม้เนาะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมอันเนี้ย มีกลิ่นหอมแล้วแบบว่า โคนมันจะเป็นสีแดงสังเกต อันนี้กินแล้วตายเลยนะแพรเคยได้ข่าวได้อ่านข่าวอยู่ว่า 3-4 ปี 3 ปีมีคนตาย 3-4 คนล่ะ ที่แบบว่าเก็บพิษอ่ะ บางทีมันอาจจะเกิดใกล้ๆกันทุกคนต้องสังเกตดีๆเนาะว่า เนี่ย แต่ว่าใบมันน่ะจะเหมือนคล้ายๆกันเลย นี่ อันนี้คือชื่อดอกว่า ชื่อดอกอะไรวะ มูเก้ ถ้าแพรจำไม่ผิดเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า เมครอก เป็นแบบว่าดอกไม้ วันแรงงานอะไรเงี้ยคน เขาจะเอาไว้ประดับวันแรงงาน แล้วมันก็จะเกิดแบบ ใกล้ๆอยู่ในป่า ถ้ามันเกิดใกล้ๆกันน่ะ บางคนก็จะอาจจะดูไม่ออกเลย แล้วจะดอกมันก็สังเกตที่ดอกก็ได้ว่าดอกมันจะเป็นช่อเนาะ อันนี้คือกินไม่ได้ ดู แบบนี้กินไม่ได้นะทุกคน แบบนี้ กินได้ อันนี้ก็ร้านขายทั้งสองอย่างนะ อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบกระเทียมเลย กลิ่นกระเทียม แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นกลิ่นหอม หอมแบบหอมมันอ่อน หอมดอกไม้อะแล้วช่อดอกมันก็จะต่างกัน โคนต้นมันก็จะต่างกันเด้อ ถ้าไม่แน่ใจอ่ะอย่าเก็บมากินเด็ดขาดทุกคน เพราะว่ามันกินไปแล้วมันมีอันตรายถึงชีวิตเนาะ มันมีพิษเนาะอันเนี้ย มันมีพิษ แต่ว่ามันเป็นแบบคู่แฝดของต้นกระเทียมเลย สำหรับคนที่เข้าป่าบ่อยๆอะไรเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันเป็นแบบ คู่แฝดของต้นกระเทียมเลย เวลามันไปเกิดบางทีมันเกิดแบบว่าอยู่ในซุ้มเดียวกัน เวลาเราเด็ดขึ้นมา เราต้องเด็ดสังเกตใบสังเกตโคนต้นเนาะ สังเกตว่า เนี่ย แล้วอันนี้โคนมันจะแข็งแข็ง ส่วนต้นกระเทียมอ่ะ มันจะเป็นโคนแบบโคนจะขาวเห็นไหม ขาวอย่างเงี้ย แล้วมัน ถ้าแบบอันนี้อ่ะไม่ใช่กลิ่นกระเทียมแน่นอนชัวร์ๆแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นกลิ่นกระเทียมกลิ่นกระเทียมอ่อนๆอย่างเงี้ยทุกคน เสียงว่านี่ร้านเพก็จะมีเสียงแบบว่ากระทึกคึกโครมจักหน่อยเลยเพราะว่าอะไร ลูกค้าเยอะ นี่แหละเพเอามาให้เป็นความรู้สำหรับคนที่ อยากออกไปเก็บของป่าเนาะหรือว่าคนที่อยู่เมืองไทยก็ดูไว้เป็นความรู้ก็ได้ทุกคนจ๋า เขียวเอาโปรเลให้กูหน่อยครั้งหนึ่ง ลูกค้าขายของ ลูกค้ามาซื้อของ นายเรียก <laughs> แล้วแต่ให้เขียวไปทำแทนก็จะแบบว่านี่จักหน่อย ก็จะเป็นแบบว่า นี่แหละ ดมกลิ่นได้เลย รู้เลยว่า อันไหนใช่หรือไม่ใช่เนาะแต่เวลาเก็บมาพิษแล้ว ดูโคนต้นมันก็รู้ดูใบสังเกตเนาะ ก็จะ บางคนแบบมันเกิดใกล้ๆกันอย่างเงี้ยจะเก็บมารวบเลยอย่างเงี้ยอาจจะ อันตรายทุกคนต้องดูดีๆเนาะถ้าอันไหนไม่แน่ใจอย่ากินเด็ดขาดห้ามกิน ห้ามเลย นั่นแหละลูกค้าไปก็จะเยอะ วันเนี้ย บรรยากาศภายในร้านก็จะ ยุ่งนิดนึง นี่ เดี๋ยวจะเอาใบเอานี่ลง เอาถุงลงก่อน เอาถุงลงก่อนแป๊บนึงจะให้ดู นั่นแหละแต่ว่าในกระเทียมในป่าน่ะทุกคนมันจะไม่ต้นมันจะไม่งามปานนี้มันก็จะไล่เลี่ยกับอันนี้แหละแต่ว่านี่มันเป็นกระเทียมที่เขาปลูกมาเนาะกระเทียมที่เขาแบบทำปลูกมาขายมันก็เลยจะต้นมันจะอ้วแล้วต้นมันก็จะงามนิดนึงแต่ว่าอยู่ในป่ามันจะไม่งามปานนี้แล้วมันก็จะสังเกต ดูใบมันก็จะคล้ายกันเลยอะไรเงี้ย คืออันนี้เขาเรียกว่าคนที่หาผักป่าเนาะเขาก็จะเรียกว่า แฝดนรกก็แหละทุกคนคืออันนึงกินได้อันนึงกินแล้ว ม่องแน่นอน ชีวิตแล้วก็มีคนไทยดูจากข่าวนะมีคนไทยเคยกินแล้วเสียชีวิตมาแล้วนะ ทุกคนจะต้องระมัดระวังให้ดีเนาะทุกคนจะต้อง ถ้าไม่แน่ใจอย่าไปเก็บมันเลยของป่าของเนี่ยเพราะว่า ถ้าเราเคยไปเก็บแล้วหรือว่าถ้าเราเคยเรารู้ว่ามันมีเกิดตรงไหนอะไรเงี้ยหรือเราสังเกตเป็นใช่ไหมเราทำเป็นอะไรเงี้ย ก็ กินได้แต่ว่าถ้าอย่างแพรไม่เคยแพรไม่ใช่สายหาของป่าเนาะแพรก็จะไม่ค่อยกล้าไปเก็บมากินเพราะว่าแพรจะไม่นี่แพรให้ดูอีกรอบหนึ่งมูเก้เนาะอันเนี้ย รายแน่นอน เนี่ยเห็นไหมโคนมันจะแดงแต่ว่ากระเทียมต้นกระเทียมโคนมันจะไม่แดงทุกคนนั่นแหละ อันนี้คือกินไม่ได้ อันเนี้ยกินได้ กระเทียมป่า นั่นแหละทุกคนคลิปนี้แพรก็เอามาฝากให้น้องให้รู้จักสังเกต ทั้งดอกทั้งใบทั้งโคนต้นมันว่ามันจะออกลักษณะแบบไหนอะไรเงี้ยยังไงก็ คลิปนี้ยังไงก็ใครชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แพรด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเขียวมาบ๊ายบายแฟนคลับกันเลย เขียวมาละแพรให้เขียวมาทักทายทุกคนนิดนึงนิดนึง EP 8ยังไม่ออกนะทุกคนเร็วๆนี้เร็วๆนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะกระเทียมกระเทียม
อันนี้ไม่ใช่เธออันนี้ตายนะอันนี้กินได้
อั
นั่นไอ้เขียวก็ยังจะตายแล้วนี่
นนี้บอกให้ไปให้แบบว่าดอก ดอกสวยงามมาปลูก
อันนี้สวยอันนี้ปลูกไว้สวย
สวยงาม อันนี้
อันนี้กินได้
กินได้ แต่ว่ากูไม่กินมึงกินคนเดียว
อ่ะกูก็ไม่กินแต่เอามาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ชอบเขาไปชอบไปหาของกระเทียมป่าหาของป่าให้ดูวิธีสังเกตว่าหน้าตามันจะต่างกันหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ไง
หน้าตาก็จะมี อันนี้มันจะขาวหน่อย อันนี้จะเขียว
แต่ว่าดอกมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าดอกกระเทียมอ่ะมันจะเป็นดอกเดียวเหมือนดอกหอมอ่ะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นดอกเป็นช่อๆหรือว่าถ้าดูมันยังไม่ออกดอกใช่ไหม มีแต่ใบก็ดูโคนมันเพราะว่ากระเทียมอ่ะโคนมันจะขาวแต่อันเนี้ยโคนมันจะแดง เข้าใจไหม เนี่ยต้นกระเทียม
มึงมาถามกูแล้วกูจะรู้ไงคนกินผักด้วยเนาะ
<laughs> ยากเนอะ โอเคทุกคนนั่นแหละเอามาให้ดูแค่นี้แหละยังไงก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพรด้วยนะจ้าถ้าใครไม่ชอบก็
พานไปค่ะ
ผ่านไปเนาะหรือว่ายังไง
ก็พานไปแหละถ้าไม่ชอบจะดูหาสแตกอย่างก็พานไปเนาะ
<laughs> โอเคทุกคน ไปแหละคลิปนี้ยังไงก็ ลูกค้าเยอะเสียงจะอาจจะดังไปนิดพยายามพูดเสียงดังแล้วนะอาจจะได้ยินกันไม่ดู โอเคไปแล้วทุกคนไปเอาไปทำงานต่อแล้วเดี๋ยวนายจะมาบ้องหูเพแล้วเด้ <laughs> โอเคจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ